อันนี้ก็เป็นไก่ชิกกี้นะครับ สายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ค่อนข้างแปลกนะครับ ทรงจะแปลกๆนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่าไก่หน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับ ตาแบบนี้ ตรงนั้นไอ้เหมือนหมาเลยเหมือนหมาที่ว่าไอ้ขนเยอะๆขนจะปิดตานะครับ ไก่ชิกกี้หันหน้ามาหน่อยเด้อ เฮ้ยไก่ชิกกี้ นี่ก็หันหน้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมขนจะบังตานะครับไม่รู้มองเห็นได้ไง เฮ้ยไก่ชิกกี้ลองเดินเด้ นี่ขนก็ยาวไปยันข้างล่างเลยนะครับ ยันขาเลย ปิด ขาเลยนะครับ ถ้าเป็นไก่ไทยก็จะ ขนตรงขาจะไม่มีนะครับ นี่ขนยาวไปยันขานู่นเลย เดินละเดินละ ร้องเหมือน <laughs> ร้องเหมือนไก่ไทยเหมือนกัน เอาเอา เป็นสีดำนะครับ